สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonstop Game ผมเอิร์ธครับก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวกิจกรรมนะครับของวันศุกร์ที่ 12 พฤศจิกายนจนถึงวันพฤหัสหน้าเลยนะครับวันที่ 18 พฤศจิกายนเนาะก็มามีกิจกรรมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับ โดยอาทิตย์นี้เนี่ย จะพิเศษหน่อยเนาะจะมีกิจกรรมเฉลิมฉลอง 1 ปีให้ด้วยนะครับผม เพื่อนๆก็มาดูพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ กิจกรรมแรกเนี่ยก็จะเป็น Selective Hero Summon นะครับ ก็ กิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นการ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าที่ผ่านๆมานะเป็นตั๋ว Summon นะครับผม แล้วก็สามารถเลือกฮีโร่ได้ แล้วก็ ใช้ทองในการเปิดเนาะส่วนตัวเนี่ยผมไม่แนะนำให้เล่นกิจกรรมนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ย ตั๋วของผมเนี่ยมี 6 ใบเลยนะไม่ได้ใช้เลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้เนาะ ต่อมากิจกรรม Lucky Roulette นะครับ ก็สัปดาห์นี้จะแจกเป็น Hawk One นะครับ Gemini แล้วก็เป็น Don and Molly 3 ตัวนี้นะครับ โดยรวมเนี่ยผมคิดว่า Don and Molly ก็เป็นตัวที่ดีเนาะ เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่แล้วก็มีการ skill ดึงฮีโร่ตัวหลังอะไรประมาณนี้ครับ Hawk One เนี่ยก็เป็นตัวที่จำเป็นในการที่ ทำทีมเขียวนะครับ ซึ่งไอ้ทีมเขียวเนี่ยหลังๆเนี่ยก็มีบทบาทมากขึ้นเนาะ แล้วก็ Gemini ก็เป็นตัว ที่ดีอยู่แล้วในการทำ CC เนาะ หรือว่าการคาโคโทหรือทำพวก stun confuse อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีประโยชน์ทุกตัวเลยครับ เดี๋ยวก็จะทำคลิปหมุนกงล้อ แล้วก็รวมกับ คลิปหมุนกงล้อเนี่ย ผมจะทำเป็นคลิปหมุนกงล้อกับคลิป craft item ด้วยเนาะนี่ผมก็หมุนไปแล้ว 300 อันนะครับจำได้ว่าลืมถ่ายคลิป โอเค เดี๋ยวก็ แปดคลิปอีกคลิปต่อไปนะครับ อันนี้ก็กิจกรรมต่อมาครับ Arena Pioneer นะครับ อ่านผิดอ่านถูกไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็กิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็น Win Arena นะครับ ชนะใน Arena 20 30 40 ครั้งในประมาณนี้ครับ โดยเอ๊ะไม่คิดขึ้นอะไรมาอีกแล้วนะ โดยกิจกรรมนี้ครับ ก็เขาจะแจก Legend Ticket ด้วยนะครับ อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ เหมือนว่าเมื่อกี้ เกมผมจะหลุดเนาะ มันบอกว่า Google Play เนี่ย หยุดทำงานอยู่เรื่อยๆผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าแก้ยังไง ปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้ ตัว Simulator เล่นบ่อยนะครับ ส่วนใหญ่จะเล่นในโทรศัพท์เนาะต่อมากันเลยครับ ก็ Win Arena เนี่ย ประโยชน์ของมันก็คือให้เพื่อนๆรีบ เล่นตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์นี้เลยนะ เพราะว่าจะได้ตัว Legend Ticket ด้วยเนาะ แล้วก็ได้เอามาใช้ แล้วก็จะได้ทำให้แต้มเนี่ยของเราสูงขึ้นเมื่อ rank เราสูงขึ้นนะครับผม กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่มา นานๆก็มาทีนะ ก็ค่อนข้างดีครับ แจกอุปกรณ์เนาะ ต่อมาครับกิจกรรมอันนี้ที่เพื่อนๆบางคนอาจจะรอคอยกิจกรรมนี้เลยครับเซต Dragonblood ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ทราบนะครับ ก็เกมนี้มันจะมีอุปกรณ์พื้นฐานอยู่5เซตเนาะแล้วก็อุปกรณ์พิเศษอยู่ 3 เซต อันแรกก็คืออันนี้ครับ Dragonblood ก็คือเลือดมังกร เซตที่ 2 ก็คือ Starry หรือดวงดาวอะไรก็ว่าไปครับ แล้วก็เซตที่ 3 เป็นเซต Insight เนาะ ก็มี 3 เซตด้วยกันครับ แล้วก็เซต Insight เนี่ยจะเน้นทาง Skill Damage แล้วก็ Starry เนี่ย ก็จะเหมือนกับขั้นกว่าของเซต All Doing หรือพวกรอบรู้ครับ ส่วนเซต Dragonblood เนี่ยก็เหมือนเป็นขั้นกว่าของเซตพวก Western Lord หรือเจ้าของรกร้างอะไรประมาณนี้ผม ก็ไม่พลาดอย่าพลาดกันเลยนะครับกิจกรรมนี้เนาะ ครับผมก็ เซตของมันเนี่ยหลักๆก็คือจะ เวลาโดน damage เนี่ยก็จะฟื้น HP ตลอดเลยนะครับรัวๆเลยเนาะอันนี้ก็รัวยิ่งกว่า skill buff ของ Diego อีกนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือ มันเพิ่ม 2 เซตกับ 3 เซตโบนัสเนี่ยเพิ่ม effect resist กับ dodge ซึ่งไม่ค่อยมีผลกับการ ป้องกันหรือทำให้ตัวถึกขึ้นเท่าไหร่เลยนะครับผม แต่ก็โดยรวมก็โอเคนะ เพราะว่ามี 4 เซตโบนัสเอฟเฟกถ้าเพื่อนๆเนี่ย คิดจะใส่เซต Dragonblood เนี่ยก็ควรใส่ครบ 4 เซตเลยเนาะไม่ควรเอามาครึ่งๆกลางๆนะครับ เพราะว่าประโยชน์ของมันหลักๆเนี่ยอยู่ที่เซต4เซตนะครับผม ต่อมาเป็นกิจกรรมล็อกอินรายวันก็ได้ของรางวัลประมาณนี้ครับ ก็มาถึงกิจกรรม รายปีกันแล้วนะครับ ก็ก่อนจะพูดถึงกิจกรรมเนี่ยมันมีโค้ดแจกด้วยนะ Anniversary 1 ST นะครับผม เพื่อสามารถเข้าไปดูในกลุ่ม Facebook Fanpage ของ Nonstopgame ได้นะครับ เขาก็จะแจกนะครับ โดยของที่แจกเนี่ยจะเป็น รองเท้านะครับผมเดี๋ยวผมเอาตัวไหนดีนะ เอาตัวนี้ดีกว่า เขาจะแจกเป็นรองเท้าคู่นี้นะครับผม Evolution นะ Crit Damage กับ Crit Rate ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยก็ใส่ตัวไหนดีก็ Crit Damage เนี่ยมันเป็นใส่ได้ทุกตัวเลยนะ แต่ว่าถ้าใส่พวกทีมแดงหรือว่าทีม ฟ้าที่เป็นตัว damage ก็จะดีกว่านะครับผม ข้อเสียของมันก็คือมันไม่มีเผ่า bonus effect ครับว่าเป็นสายจีนอะไรพวกนี้เนาะอันนี้ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเนาะแต่ว่าโดยรวมก็โอเคเลย ต่อมาที่ อันนี้กันครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรม ครบรอบ1ปีเนาะก็แจกหนักแจกอะไรก็เยอะเลยนะครับผมครบรอบ1ปีนะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ย ก็มีการแจกแพ็กเกจ ที่มาให้ซื้อ 12,000 ทองจาก Enigma ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าช่วงนี้ก็ เป็นโปรแล้วแลกแจกแถมกันเยอะเลยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนในคิดจะเติมเงินช่วงนี้ก็น่าจะคุ้มสุดแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถกดตัว i เพื่อสามารถ ดูข้อมูลของกิจกรรมนี้ได้เนาะแล้วก็ก่อนเข้ามาหน้าแรกเนี่ยมันจะมีให้กด ในกล่องของขวัญอะไรพวกนี้ครับพอกดมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ตัวของรางวัลต่างๆ พวกนี้นะครับ อันนี้ผมมีอยู่ 70 เนาะจำได้ว่าผมได้รับ มา 10 เนาะ จาก ล็อกอินเนี่ย ของรางวัลล็อกอินก็จะมีตามนี้ครับ อันนี้ก็วันที่ 1 จะได้เป็นอันนี้เนาะแล้วก็วันที่ 2 3 ได้เป็นนี้อ้าวก่อนอื่นเนี่ยต้องอธิบายก่อนนะว่า Cake Support Ticket คืออะไรก็คือตัวเนี้ยเราจะได้รับจาก quest อันนี้ครับก็คือทำ quest ปกติเลยครับคร่าวๆไม่ต้องรายละเอียดอะไรเยอะเนาะก็คือทุกๆ 14 วันเนี่ยเอ้ยภายใน 14 วันเนี่ยเราทำ quest พวกนี้ให้หมดเนี่ย เราก็จะได้ Cake Support Ticket แล้วก็ Cake Support Ticket นี้มีประโยชน์ยังไง คือมีประโยชน์อย่างเดียวเลยครับ ก็คือ เป็นเหมือนกับกิจกรรมของเซิร์ฟนะครับ ก็คือทำให้เวลาเรา ใช้ตั๋วแล้วเนี่ย ถ้าเซิร์ฟเราเนี่ยมีอะไรนะ มีคนใช้ตั๋วกันเยอะๆเนี่ยจนแท่งสีเหลืองเนี่ย ไปถึงอันสุดท้ายเนี่ยยิ่งเยอะเท่าไหร่เราก็จะได้ยิ่งได้ของรางวัลมากขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่ดูโดยรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่าแต่ละเซิร์ฟเนี่ยถ้าไม่ใช่เซิร์ฟ active จริงๆเนี่ยการจะหว่านของรางวัล 100%เนี่ยอาจจะยากหน่อยนะอาจจะได้ประมาณแค่ 75%หรือ 50%เนาะแต่ว่านี้ก็ยังพูดไม่ได้นะก็ต้องรออนาคตอีกนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย เป็นวันที่2เนาะแต่ว่าขีดสีเหลืองเนี่ย ไปประมาณ 12.5% หรือก็คือครึ่งหนึ่งของ 25%แล้วนะก็อาจจะมีแนวโน้มว่าอาจจะได้ครบ4อันเลยเนาะ นะครับผมอันนี้ก็จะบอกว่า ถ้าทำเค้กครบเนี่ยถ้าทำ quest ครบเนี่ยก็จะได้ Cake Support Ticket หรือการ์ดตั๋วสีเหลืองเนาะ แล้วก็ ต่อมาเนี่ยของรางวัลเนี่ยจะ ปลดล็อกเมื่อมีการ donation หรือการบริจาคโอเคก็ ปกตินะครับผมแล้วก็ถ้าไม่ใช้ assist ticket ก็จะถูกย่อยสลายเมื่อจบกิจกรรมนะครับกิจกรรมนี้มีเวลา 14 วันเนาะน่าจะถึงวันที่ เดี๋ยวผมขอดูปฏิทินนิดนึงนะครับอันนี้ก็ 13 วัน 3 ชั่วโมงนะครับตอนนี้ 12 11 19 8 7 6 5 4 3 13 2 11 19 8 7 6 5 4 3 2 1 0 ก็หมด วันจะ reset วันเสาร์นะครับ ใช่ไหมครับจะ reset ถ้าผมคำนวณไม่ผิดเนาะจะ reset วันเสาร์ตอนบ่าย 3 โมงนั่นเองนะครับ สำหรับกิจกรรมอันนี้เนาะเพื่อนๆก็สามารถมีเวลา วันเสาร์ที่ 27 นะครับ เวลาบ่าย 3 โมงนั่นเอง นี่ก็เพื่อนๆก็มีเวลารอ เก็บของเก็บทรัพยากรก็ได้ให้เต็มที่เลยนะผมก็ มี อันนี้ก็คือกิจกรรม login นั่นเองครับก็วันที่ 1 ก็จะได้ของไปตามนี้ครับจะสังเกตได้ว่าเราจะได้ อันนี้ครับอันนี้เป็น material สำคัญเลยเนาะ First Anniversary Celebration ก็จะได้ทั้งหมด เดี๋ยวมานับพร้อมกันนะครับ 10 อัน 20 อัน 30 อัน 40 อัน 50 อัน 60 แล้วก็ 70 80 90 100 110 120 130 140 150 160 170 180 190 200 เท่ากับว่าจะได้โทเค็นทั้งหมด 200 อันนะครับ แล้วก็รวม แล้วก็ 200 อัน โดยที่ผมตอนนี้ผมกดไปแล้ว 10 อันใช่ไหมครับ เท่ากับว่า เอาไปลบบวกอีก 190 ก็คือประมาณ 260 แสดงว่าไอตั๋วไอโทเค็นนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะได้ทั้งหมด 260 อันนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเซิร์ฟเวอร์เพื่อนๆเนี่ยปลดล็อกของได้มากขึ้นเนี่ย ก็จะได้ของรางวัลมากขึ้นเนาะ 260 360 400 560 600 760 แล้วก็ 800 900 1060 นะครับเราก็คำนวณได้แล้วนะครับว่าเราจะได้ทั้งหมด 1,060 อันนะครับ แล้วก็มาดูที่ร้านค้ากันเลยครับว่า 1,060 เนี่ยมันซื้ออะไรได้บ้างเนาะ โดยรวมแล้วเนี่ยยังไม่สามารถที่จะซื้อพวกอันนี้ได้เลยนะครับ 1,060 เนาะ ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย หมุนอะไรดีก็ควรเป็นหมุนพวก Advanced Lucky Coin อันนี้นะครับ หรือไม่ก็เพื่อนๆก็สามารถเติมเงินเพิ่มก็ได้นะครับผม เป็นแพ็กเกจอะไรพวกนี้นะครับ เมื่อกี้ไม่รู้เพื่อนๆได้ยินไหมครับ ก็ขออภัยเสียงรบกวนด้วยเนาะ ก็โดยรวมก็กิจกรรมนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ